แฟนฝรั่งบอกไม่รักหนูแล้ว ยกเลิกวีซ่า จะทำอย่างไร น้องคนนี้นะคะ คือว่า เอ่อ รู้จักกับฝรั่ง แล้วตอนนี้ฝรั่งทำวีซ่าเยี่ยมเยือนให้ เอ่อ คราวนี้ถึงเวลาที่จะไปจริง ๆ ฝรั่งไม่จองตั๋วเครื่องบินให้ ฝรั่งยกเลิกวีซ่า ฝรั่งเขียนอีเมลมาบอกว่า ฉันลุก ยกเลิกวีซ่าเธอแล้ว เธอไม่ต้องมาหาฉันแล้ว ฉันไม่ได้รักเธอแล้ว น้องถามว่า พี่คะหนูควรจะทำอย่างไร หนูจะควรจะทำยังไง เขาไม่รักเราแล้วก็คือไม่รักล่ะคะลูก หาใหม่ อันนี้เขาอาจจะไปเจอคนอื่น หรือว่าเขามีเหตุผลอะไรที่ว่า เอ่อ ไม่ต้องการเราแล้ว หรือว่าในขณะที่ติดต่อกับเรา เราอาจจะเผยนิสัยไม่ดี หรือว่าเขาอาจจะไปเจอคนอื่น หรืออะไรยังไงแล้วก็ได้ ฉะนั้นคำว่าฉันไม่รักเธอแล้ว เอ่อ วีซ่าเธอฉันยกเลิกแล้ว เธอไม่ต้องบินมาหาฉันแล้ว ก็ตามนั้นเลยหนู หนูไม่ต้องไปว่าหนูจะทำยังไง หนูจะทำยังไง วีซ่าเขายกเลิกไปแล้วทำยังไงไม่ได้ หาใหม่อย่างเดียวเท่านั้น ก็ถ้าเป็นสิ่งไม่ดี คิดทบทวนตัวเอง ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีจากเรา เราก็เปลี่ยนตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากเขา มันก็ช่วยไม่ได้ เราก็หาใหม่เท่านั้นเอง ถามว่าเสียใจไหม ก็พี่ก็เข้าใจว่าหนูเสียใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะฝรั่งบอกว่า ฉันไม่รักเธอแล้ว ฉันยกเลิกวีซ่าเธอแล้ว ไม่ต้องมาหาฉันแล้ว คำตอบอยู่ในคำถามและคำพูดของเขาทั้งหมดเลยนะ คำตอบอยู่ในคำถามที่หนูถามมาหมดเลยว่า เขาไม่รักหนูแล้ว จะทำอย่างไร ก็ไม่ต้องทำอย่างไร ไม่รักคือไม่รักค่ะ